สบายดีเด้อสวัสดีเด้อ เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวปานน้องสาวหล้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย สาวปานก็มีของขวัญเนาะปีใหม่ให้หลานสามคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องวีเอ็มกับน้องบิวน้องน้ำพิงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิไปเฮือนน้องบิวก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องบิวเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยแต่สาวปานก็สิไป ดีน้ำน้องบิวเด้อเอา ของขวัญไปให้น้องบิวเลยพี่น้องเนาะปีใหม่ก็สีลงออกสีแดงๆเนี่ยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปรับไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องว่าน้องบิวเพิ่นสิดีใจบ่ด้วยว่าบ่สำบายเนาะ <coughs> เห็นเพิ่นบ่สำบายสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเฮือนสบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยมีคนอยู่บ่ บ่ได้ล็อกแสดงว่าอยู่ ป้าแต่เครื่องว่าจะเอาไปแจกเนาะ โอ้ยกับหนีบมือ แดดส่องแท้นี่ เฮ้ย สวยอยู่บ่พี่น้อง บิวเอ้ย บิว เอ้าประตูก็ล็อกอันนี้ ล็อก ล็อก ฮัลโหล เห็นยังดูด่านะโอ้สบายเห็นยังอะนะ
เพื่อลูกดิ
นั่นวะ
สบายดี
ทูจ้าลูกละ
พี่จ้าลูกพี่จ้า
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งหาอุ้ยมีสปานโทรศัพท์แม่ไปได้นี่
บ่สำบายงอแง อ่าน้องบิวกับแม่กินข้าวแล้วอันนี้
กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะกินข้าวเช้ามีเวลากินข้าว
น้องบิวบ่อยู่หา
อ่า
ลำตลอดเลยเนาะ
เบิ่งดูละเบิ่งดู
ลำตั้งบ่ายไปจักนี่บ่ เบิ่งการ์ตูนอยู่ก็ยังไห้อันนี้
ไหนเด้เบิ่งกันให้ผู้อยากเบิ่งยังไง
ใช่ลูกหล่ะใช่ใช่
มีโพดอยู่สปานเลย
ป้า บิววิวสปาเรายังมาให้นี่เบิ่งลูกหล่ะนี่
มีสปานยังไงป้าผูกกองเขากันเด้อไปว่างกองเขากันเลยเหรอเอายังมาให้ไปว่างกองเขา
อ่า ฮะ เบิ่งลูกหล่ะเบิ่งลูกนี่บิววิวเบิ่งลูกฮะ นี่สปานซื้อยังไห้นี่
โอ
อื้
ยสปานเอายังได้มาให้
มใช้ได้อยู่บ่นี่
โอ้ย เบิ่งทูยูแล้วเบิ่งทูยู
คันอีดาใส่บ่ได้อีดาอย่าฉีกป้ายเด้อสปานไปเปลี่ยนให้เด้อ
อืมอืม ปา
อืม
ติโท
สีแดงจะวายพี่น้องไอ้ปีใหม่จักใช้ได้หรือบ่ ได้บ่จะบ่
ได้อยู่ดอกสปาเลย
ได้บ่
โดย ปา
สิคืออยู่บ่เนาะคอแบบเดียวกันเด้อนี่ห้าอันเดียวกันบ่จ้ะนี่
คือ อันเราถือผ้าบ่เราท้องบ่
เราคลอดแล้ว
พ่อแล้วบ่
เอ้ยปุ๋ยเอ้ยงามๆนะ ซิโน่นำบ่ห้างขายกระเป๋านั่น
อื
แม่นเด้อ
มแม่แม่แม่ก็ชื่อคือได้งามแท้นี่
แสนเจ็ดสิบ
บ้าเสียเจ็ดสิบกับเกือบสามร้อยแล้วเนาะสปาเนาะเกือบเนาะ
สามแล้วอ่ะ
สามแล้วบ่
อืมร้อยหนึ่งห้าสิบ
สองร้อย
กับแสนหนึ่ง
สองร้อยแสนหนึ่ง
พอดีสามร้อยสี่สิบบาท
เร็ว
เอ้าสาวพันเด้มันหาสิบกับหาสิบกับสามเทื่อแสนเจ็ดเนาะเจ้ากะ โอ้สบายนี่ตกเด็กได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
อืม มัน
สุดละสามร้อย
อืมยาวสปาน
งามบ่
คือหนูดีใส่ก็คือได้เนาะ
ก็คือขอยเบิ่งคอ
อะไรข่อยว่าอืมคือว่าอะไรข่อยก็มีเวลาไปสปานนะว่าจะไปหาซื้อเสื้อ
ใส่ส่งดิกกิ้งใส่ไปซี่ก็ได้นี่
บ่ได้ใส่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเพิ่นใส่แล้วผู้สิเพียงหน้าแข้ง
แม่น เห็นบ่ ข่อยว่าคือสิงามข่อยว่าตึ
ว่าน้องบีบี้ น้องบีบี้ติดเตี้ยต่ำๆเลยแล้วนะ
บ่ข่อยว่าสิซื้อแบบเป็นชุดส่งข่อยว่าคือสิบ่คือ
โดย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 
ปีใหม่เราข่อยเอาสีแดงข่อยกะ
สามเอ็ดข่อยใส่ให้
สามสิบเอ็ดบ่
อันเดือนได้อันวันที่ได้สายเพิ่นอันเข้าลาวกันสามเอ็ดแล้วว่าเนาะ
มื้ออื่นแล้วอ่ะบ่แรงมื้อติ
มันนี่วันที่หยัง
สามสิบมันนี่
เอาไปสปา
อ้าวหันแถวหันเจนุ่งเจนั่งอ่ะปิดเบิดเพิ่นกินเดี่ยงกันวันที่สามสิบเออ
อืม ฮะ
เออเต้อน้องบิว
บ่เรื่องปีวงปีใหม่ข่อยก็ยังดื่มนี่สิเอายังมากินเฮาล่ะสปานสิบ่มีฉลองฉลองกันดอกเนาะทีมงานก็แต่ละคนก็คือบ่มีเวลานะ
จาก เขาว่า เขาว่าสิซื้อเขาว่าสิซื้อหนังเข้มบ่มาจีว่ะ
บ่นางเข้มได้ตำอันเนี้ยหัวสิไข่เนาะ
หัวสิไข่ แต่ก็ข้ามทานนับดาวตอนเที่ยงคืนได้ เอาเฮ็ดได้สารบ่มีเงินหากหากในใจคนเขาอยากกินหมูปิ้นนะก่อนนะ
ซื้อมะนาว ซื้อมะนาวว่าสปาน กินหมูปิ้น
เนาะกันคือสบุนซื้อมาคักๆที่เอา
แม่นอยู่หนังกรอบเนาะ
บ่เอาบ่ตอน
เอาแบบหนังกรอบๆก่อนว่าแซ่บ
มื้อนั้นก็กรอบอยู่
กรอบบ่คือว่า
แต่สบุนใส่ถุงยาง
คือว่าเหนียวๆบ่
เอาใส่ถุงยางมาเด้
ลูกเลยเลยอันตราย
ค่ะสมมุติว่าเฮากินใส่จานเฮาไปปาดน้ำกองไฟน่ะกรอบคัก
เออแบบว่าหาปิ้นไปนำกินไปนำบ่
อืมแม่น แม่น
นะสิบ่มีปัญญากินออกจากปานเลยล้านปลายมันจักบ่ตัวหนึง
อัน โตสิบห้าสิบสี่โลน่ะล้านห้า
ฮะ
แต่ว่าโตสี่โลน่ะพันสาม
สองพันปลายเลยเกือบสามพันเลย
บ่โตพันสามก็มีเขาว่าสิหารกันบ่
พันสามนะซ้ำบ่อน
นี่นี่ซ้ำถุงยางแล้วนี่ เออแม่นเปเอาได้ได้
เนาะ
ชั่วได้ได้ชั่วท้องได้ได้จังเปซ้ำนั่นน่ะ
ตั้งแต่เพราะว่า
ทำอยู่ดีนี่สิบห้าโล
สิบสี่เอ้ยไม่นบ่สิบสามสิบสามจะมาลงได้ไปจากไหนสิบวันสิบสองเพราะว่าบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำสองมื้อสามมื้อเลยจะปานเลย
สิบสี่บ่ อ่า จอยลงเนาะ
นมก็บ่กิน
จอยลง
ข้าวก็บ่กิน พวกในตากูนใช่ไหม
พอดีได้จังสวย เห็นว่าน้องอย่างว่าน้องนี่ดินลูกพี่ชมพู่นะ หนูบ่อยากอ้วนเด้ออ้วนน่ะเมื่อยหายใจยาก
เห็นว่ามันจะเฉื่อเออเพียงพี่ด้วย
เออ
ย่างแต่ช่างเนาะ
ถามว่าเป็นยังอีหนูคือจอย อีหนูเมื่อยแม่เอ้ยอ้วนหลายก็หายใจยากว่าเว้าเว้าอีสานบ่ได้เว้าไทยได้อเดี๋ยวนี้
จะไปอยู่บ้านดิฉันเนาะไปอยู่กับย่าบ่
หัวเลย เพิ่นว่าอีหยังวะเพิ่นว่าว่าอีหลาอ้วนน่ะอีหลาเมื่อย <laughs> ส่งมาหาข่อยข่อยหัวเลย ว้าวิวลองแชร์ลองของวิวงามแท้วิวนี่วันที่สามสิบเอ็ดใส่เด้อเอ้า
ลอง ลอง
งามแท้
ไว้ขอบใจสปานด้วยสปาน
อ้า เอ้ยย่าย่าบ่สำบายบ่สำบาย
ทุจ้าสปานดู ขอบใจสปานเด้อ ขอบใจสปานเด้อค่ะขอสปานอยู่ดีไม่แห้งเด้อแต่ขอให้น้อง <laughs> สุขภาพเข้มแข็งเด้อเสือให้น้องใช่น้องเลยใช่น้องเลย
ใช่ค่ะ ใช่น้องดิ
ใช่น้องน้องใช่น้องสปานเนี่ย เดี๋ยวตัวน้อยน้องบิวตี้จ้าใส่ได้กะว่าให้น้องน้องสปานน้องเนาะ เปลี่ยนกันใส่เนาะ
ขอยว่าไปบ่แพ้แบบนี้บิวตี้ใช่เขาบ่บ่รุน
ฮะ
มันเป็นแพ้อันนี้แหละแพ้แล่น
แค่นั้นเนาะ
แต่ว่าข้อยซื้อให้หลานแล่นเบิดสามคนเลย
อ่ะน้องเอ็มแบบใด
ข้อยก็บ่ได้มีเงินแล้ว
บ่
เงินสบุญให้ข้อย
สปานขาดบ่นี่
ใช้
อืมอืม
น้องมีเอ็มกับแพ้แล่นแต่เป็นชุดชุด Chanel นะ
ฉันเนี่ย
อันไปกับสะท้องสะท้องเลือกแต่เดี๋ยวเอาสีตะหมูมี
<laughs> คนยังขาวอ่ะสีตะมูเลย
เอาสีตะหมูน้องบ่น้องพิงมาให้เอาสีฟ้าคนขาวมาให้เอาสีฟ้า แล้วเขาว่า
ถ้าน้องพิงน่ะคนขาวต้องสีชมพูกับสีแดงสปานเลย
บ่ค่อยซื้อสีฟ้าสีฟ้าก็คือคล้ายๆคือสี
สีฟ้าวะ
ป้ายายสำลีชื่อให้ไหน สีทะเลบ่เขาเอิ้นน่ะสีทะเลเนาะ
จากข่อยบ่ได้เห็นเนาะ
นี่แน่ๆน่ะสีนะสีกระโปรงเดืองแล้วก็มีสีทะเลนำนะ
เออสีทะเล
แม่น
สีฟ้ามันสี
สะท้องให้ข่อยเลือกแม่น
ตะกร้านี่ว่าสีฟ้าบ่
แต่ว่าของน้องๆ สิบ่แพงส่ำของคำผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่สองปีก็สิลื่นกว่าราคาห้านเสื้อผ้าเล็กน้อยอีกห้านหนึงน่ะห้าหกร้อยขึ้นไปห้านกระจกนะ
แม่
ข่อยเงินข่อยบ่พอข่อยก็ถอยจ้าได้ข่อยก็
<laughs>
เนาะสามชุดนี่ก็สี่แสนห้าแสนได้
ว่าว่าเรื่องกี่ดีข่อยว่าสิว่าว่าเรื่องมันไปว่าจะว่าซื้อเสื้อผ้าเนาะ ข่อยก็ยังบ่มีเวลาไปได้สปานอยากไปอยู่ไปตลาดตะดีอยู่ไปซื้อเครื่องใช้เครื่องซอย
อืมข่อยก็บ่ได้ซื้อ ไปมื้อนี้ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยข่อยซื้อให้แต่หลานแล้วก็ให้สามีข่อยซื้อหลายเทื่อแล้วยันเพิ่นเว้า
บ่
อ้าวสามีข่อยก็นุ่งเสื้อเก็บมาแต่
อืม
เพิ่นบริจาคนำเจ้านั่นแหละมันเหลือมื้อนั้นตัวนึง บ่ได้ดอกชายเย็นเพิ่นเอาให้นั่นกะ
ว่าสิไปอั่นหาซื้อเครื่องใช้เครื่องซอยครีมทับพงทับผิวแน่แต่คือสิ
นุ่งปัดใหม่อยู่ ข่อยได้ชุดหนึงข่อยนั้น
คืออันเขียดสิเขาเหิบแหละ
อันพี่ชมพู่ผากมาให้ข่อยชุดหนึ่งสีงามงามแดงห้อยอยู่
บ่
ชุดปีใหม่แต่เป็นส่งนะคล้ายๆคือส่งข่อยซื้อกับส
จะจะใส่ได้อยู่บ่
สบุญนะ ได้เป็นชุดแล้วเบิ่งเด้อ
เออคิดว่าเจ้าใส่บ่ได้อยู่มันพี่เลย
บ่ได้แล้วว่าของฝากข่อยเนาะปีใหม่
บ่ ข่อยคือบ่ได้ค่ะ
เจ้านะ
อ่ะ
ต้องเจ้าเจ้า เอฟ ซี เตียงบ่ได้เจ้า
บ่
คัน เอฟ ซี อื่นคือสิบ่ได้ได้เจ้าข่อยเบิ่งคักเลย
พี่เอฟซีอันสามีเห็นบ่
สามีอย่างเดียวข่อยกับสามีข่อยก็ บ่ได้แล
โอ้แล้วนะสปาน้เอ้ย
วเนาะวิวเนาะ
อุ้ยเนาะสุดสีแดงสีดังใช้น้ำเพิ่นแน่นี่เนาะสิไปตลาดบ่ซะอยู่ไม่ตู้บ่ลูกบ่ อยู่บ่ทุจ้าสปานก่อนเนาะทุจ้าก่อนจ้า
สบายก็งามขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้อันนี้ว่าเพิ่นว่าได้ลูกหนึงน่ะงามข่อยก็จะลูกผู้เดียวได้ข่อยมันจะงาม
จ้า จ้า เอาไปได้สปานเนาะ
อ้าวเพิ่นว่าว่าลูกนั่นคันเอาผู้เดียวน่ะงาม
บ่สปานนะ
คันลูกสองนั้นเขาพุ่งกระฝาขึ้นข่อยบ่ได้เบิ่งไผดอกข่อยเบิ่งเอื้อยข่อยเองเช้าเย็นเด้
เพื่อใจ
เช้าเย็น
กระฝากขึ้น
ว้ายหนวดนี่
บ่แม่นเราทาครีมพิษบ่
บ่ได้พุงบ่ได้พิษแล้วตั้งขี้ผาแล้วขึ้นเหลือเต็มบ่ได้นี่
เพื่อเราไปทาอย่างเด้อแหละนะ
อันนี้ก็แล้วว่าลูกเราหยุ่มข่อยเบิ่งแล้วแม่นลูกหยุ่มข่อยมันเพาะมันเผิบเบิด
บ่ได้แต่งต้องแต่ง
บัดสะบุญก็งามอันนี้ สะบุญก็งาม
หรือว่าเพิ่นเนี่ยเป็นทาครีมแบบว่าแบบแห้งแล้ววันนี้ถึกแดดถึกหยางแบบฝ้าขึ้นนะใช่ปะ
บ่บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นข่อยเบิ่งแล้ว เป็นนำอันว่า หน้าเราก็ฝะเรากินท็อป แล้วกินอันนี้นะกินพวกกระพุงกาแฟหลายไปจ้ะ
อ่ากินกาแฟลายก็เลยยัง
หนวดดำขึ้นเอาเลือดมันสินดำมันแตก
<laughs> ก็เอาเลี้ยงกาแฟกาแฟแลนขึ้นหนาบ่
อืม กาแฟกับซองละสองพันกีบสามพันได้เดี๋ยวนี้ตะกี้แฟซองละพันเนาะ
โอ้ยสองพันยังมาถือได้สปานมันเป็นสามพันสี่พันสองซองหาพันนะบ่
สามพันบ่ สามแล้วบ่ เออสองหาเนาะสองสองหาพัน
อืมสองซองหาพัน แต่ข่อยก็ไม่ค่อยกินเนาะกาแฟคุณแต่บ่เตียง
บ่ได้กินกว่ากะ
บ่เตียงได้กินแบบนี้
เออว่าเตียเรากินเพื่อสุขภาพแล้วว่านะ
แต่ว่ากินก็ยังนอนพุ่นล่ะ
อืมเราติดเด้อเนาะ
กาแฟสบายดี
ให้สปานน้ำเมื่อเมียนให้น้องบ่นี่ลูกล่ะบิว
ให้น้องบ่รู้บ่
อืมคักแท้น้องพิงเห็นนี่ก็คักแท้นี่น้องพิงมากเลย รถอันซื้อมาก็ก็มากๆเลยบ่ได้ลงเลยคันไดขี่นะ
แล้วเพิ่นเฮ็ดรถน้องคือนี้ป้อนกินหัวป้อนข้าวพอดีกินเบิดครึ่งถ้วยน้อยหนึง
อืม
แบบกินกับน้ำ
บ่มันนี่ขึ้นขี่รถน้องบ่มันนี่
แต่บ่ลูก
น้องก็หากะไข่แน่เอาไปวันพินโทรไปนำมาเฉย
ไปวันพีน
มาแล้ว
ไปยังนะ
ไปลองลานน้องว่าอุแทนบ่ดอกเอ้ยลองว่าอุแทน
อ๋อจะแม่นจักสาลงสลัดลังไป
ลูก แม่นลูกปลาไทย
พ่อสลัดแหงบ่
แม่นบ่
อืม
บ่จันทร์สารัตก็ไป
เห็นแล้วบ่อยู่เสียเหียดเสียหายสิบพันแล้ววะทั้งทั้งกินทั้งห่อแล้ววะ
ป้าอุทัยเด้ ป้าไทยบ่
<laughs> แล้วบ่อยู่บ่เตียง
เพิ่นว่าว่ารับศีลหลายได้
อืม
รับศีลได้หลายนอนพุงนอนพี่แล้วก็เฮ็ดซอยจุงซอยจุแล้วก็ลาบไปลาบใส่ข่าใส่หยังก็แซ่บว่าคนวันพี่เฮ็ด สาวผู้ไทยเฮ็ดว่ะ
อันนั่นบ่เพิ่นเฮ็ดบัตรเชิญบ่
บ่ได้เฮ็ดเอิ้นพี่น้องเฮาธรรมดาพู้นวันที่หนึ่งเพิ่นสิมาส่งเขยอยู่บ้านห้วย
อืมเอาเอาทางนี้อะเมียบ่
อัน แม่นแต่ผูกแขนเมียอยู่ไกลกัน
อืม
ข้อยว่าคันฮู้ว่าสาวสุกกับสามีเป็นคนย่อเข่าเขาสิไปข้อยบ่ฮู้
บ่
แม่นแม่
เอาเฮือนใกล้กันจ้ะบ่
อ้าพี่น้องเพิ่น
ฮะ
กะป้าไทยนั่นเป็นป้าไทยนั่นเป็นตาไพ่
ไปยังบ่เจ้าสิไปยัง
เจ้าคือเจ้ากับป้าคือเจ้ากับบุญมีนี่
สิติ
แม่น เมียอ้ายเมียน้อง
อืม
โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องน่ะเบิ่งก็คือสิอารมณ์บ่ค่อยดีบ่จ่อยปานใดบ่สำบายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สปานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเสื้อมาให้หลาน
ใช่ บ่หลายก็หายเด้ โดยเนาะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายด
ขอบใจสบายีสบายหลายๆเนาะสบายดี
โดย โดยบิวบายลูกละ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
อืมบ๊ายบาย
บายเลยจุจุจ้าจุจ้า
ทุจ้า
เลยโอเคเบิ่งบัด